ค่ะ
ก็วันนี้อยากจะชวนคุยกับปัญหายอดฮิตในองค์กร ปัญหาหนึ่งที่หลายๆบริษัทเจอ ตัวผมเองก็ยังเจอ
ค่ะ
ปัญหาเกี่ยวกับการใช้เมลในองค์กรครับ
อ่าฮะ
เป็นเมลที่ใช้ภายใต้ชื่อของบริษัท โดยหลายๆบริษัทเราจะเห็นนะครับว่าเวลาเราไปคุยงานเนี่ย เวลาเขาส่งเขาให้ให้อีเมลเรามาเนี่ยจะมีเมลอยู่สองประเภท เมลแรกก็คือมักจะส่งเมลส่วนตัวที่เป็น at hotmail หรือ gmail มาให้เราเวลาติดต่องาน
ค่ะ
อันนี้เคยเจอ อันนี้เป็นเรื่องปกติที่เราเจอกันอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหลายๆที่ถ้าเป็นโดยเฉพาะองค์กรขนาดใหญ่มากๆ เขาจะไม่ใช้อีเมลส่วนตัวในการคุยงาน
อ๋อ
จะต้องใช้อีเมลภายใต้แอปของบริษัทเท่านั้น
เท่านั้น เออ ใช่
ใช่ เพราะมันเป็นความลับบริษัท
ค่ะ อืมอือฮึ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะใช้อีเมลขององค์กรเราเนี่ย ซึ่งถ้าเป็นองค์กรใหญ่ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ในการดูแล มีช่างเทคนิคในการดูแลมากมายก่ายกอง
ค่ะ
ซึ่งขนาดช่างเทคนิคมากมายก่ายกองในการดูแลเนี่ย ก็ยังเจอปัญหาเหมือนกัน
อืม
นะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปดูแลหลายๆองค์กร ดูแลระบบคอมพิวเตอร์ให้กับหลายๆที่หลายๆองค์กร ก็จะเจอปัญหาเมลเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็นปัญหายอดฮิตและปวดหัวมากที่สุด
ค่ะ
ปัญหาหนึ่ง ซึ่งอยากจะมาแชร์ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังสำหรับท่านผู้ฟังที่ทำธุรกิจอยู่ แล้วก็รู้ว่าเรามีเว็บไซต์ แต่ไม่เคยใช้อีเมลของบริษัทเลยทำไม
อ่าฮะ
เพราะไม่รู้ว่ามันมี
คือถ้ามี
คือเว
ถ้ามีก็ใช้ใช่ไหม แต่บางคนไม่รู้ว่ามี
ใช่ครับ บางคนเข้าใจว่าจดทะเบียนเว็บไซต์ เอ บี ซี ดอท คอม เสร็จแล้ว
อ่าฮะ
ไม่รู้ว่ามันมีอีเมล
อ๋อ
ว่าสามารถใช้อีเมลได้
ไม่รู้ว่าเขาจะให้พนักงานใช้ไหมหรือยังไง หรือว่าต้อง
ไม่รู้ว่าผู้ให้บริการเนี่ยเขาให้บริการอีเมลด้วยนอกจากแค่
อ๋อ
hosting กับชื่อโดเมน จริงๆส่วนใหญ่จะมีอีเมลมาให้ใช้ด้วย
ค่ะ อือฮึ
และหลายบริษัทคือพอทำแล้วปุ๊บอ้าวใช้อีเมล Hotmail ของเจ้าของสะดวกกว่าก็ทำไปเลยใช้ไปเลย ตอนเริ่มต้นเล็กๆมันก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่พอธุรกิจของคุณใหญ่ขึ้นโตขึ้น
อืม
มีคนมากขึ้นเฮ้ยจะใช้อีเมล Hotmail ของแต่ละคน ถ้าเกิดคนนี้ลาออกไปแล้วงานจะทำยังไงล่ะ
ค่ะ
อ่า อะไรประมาณนี้ก็เจอปัญหาค่อนข้างเยอะ ปัญหาแรกสำหรับคนที่ใช้อีเมลภายในองค์กรที่เจอบ่อยที่สุดคือรับและส่งเมลไม่ได้
อืม
เพราะว่าใช้ outlook dot com ใช้ตัวเว็บไอ้ตัว Outlook โปรแกรม Outlook ในการส่งรับส่ง
ค่ะ
แต่ไม่ต้ององค์กรหรอกครับเอ่อคนอีเมลทั่วๆไปก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน
ค่ะ
ปัญหารับส่งเมลไม่ได้เนี่ยมีปัญหาที่มีสาเหตุที่เกิดเนี่ยหลายอย่างมาก
อะไรบ้างคะ
รับส่งเมลไม่ได้หนึ่งก็คือตัว mail server ของเรามีปัญหา
อือฮึ
สอง mail server ปลายทางมีปัญหา
ค่ะ
สามอินเทอร์เน็ตระหว่างอีเมลเซิร์ฟเวอร์ของเรากับเขามีปัญหา สี่อินเทอร์เน็ตภายในบริษัทของเราอาจจะมีปัญหาก็ได้
อืม
ซึ่งปัญหามันมีหลายจุดได้มากมากเลยต้องค่อยๆไล่ทีละ step หรือบางครั้งนะผมเจอแล้วผมสะเทือนใจสุดๆเลยครับ
ค่ะ
ทำไมคุณออสทำไมอันนี้ส่งเมลไม่ได้ สะกดชื่ออีเมลผิด
<laughs> เออ
เอ่อมี underscore กับไม่มี underscore อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการสะกดชื่ออีเมลผิดนี่เป็นเคสสะเทือนใจผมเพราะว่า
ค่ะ
เราไล่เราส่วนใหญ่เราจะเข้าใจว่าทุกคนจำอีเมลได้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็จะส่งไปเลยโดยที่ไม่ได้ตรวจทานว่าอีเมลที่เราส่งไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
คือผิดนิดเดียวก็เสียหายใช่ไหมคือมันไม่สามารถที่จะส่งได้อยู่แล้วมันก็ไม่ไปเลย
มันก็ไม่ไปเลยครับ ผิดแค่จุดเดียวมันก็ไม่ไปเลย
ค่ะ
หรือบางครั้งการรับส่งเมลไม่ได้เนี่ยมันมีหลายอย่างอย่างเช่น attach ไฟล์เยอะเกินใหญ่เกินไป
อือฮึ
attach attach ไฟล์หรือการแทรกไฟล์แนบไฟล์ไป
ไฟล์ใหญ่
จำนวนมากเกินไป
ก็ไม่ได้ค่ะ
ใช่ครับผมก็ปัญหารับส่งเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อืม
อีกอันหนึ่งคือส่งเมลแล้วปลายทางไม่ได้รับ
ค่ะ
ส่งเมลแล้วปลายทางไม่ได้รับนี่ก็มีหลายอันครับ บางครั้งก็เกิดจากส่งเมลไปแล้วมันไปติดสแปม
อ่าฮะ
คือ mail server ปลายทางก็จะมีระบบซอฟต์แวร์ที่ป้องกันการเอ่อสแปมแล้วมันเข้าใจผิดนึกว่าอีเมลที่เราส่งไปนั้นเนี่ยเป็นสแปม
อือฮึ
เป็นสแปมก็คือเป็นเหมือนเมลโฆษณาเมลขายของคล้ายๆอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่า โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการตรวจจับระบบสแปมหรือระบบกรองอีเมลว่าจะเป็นสแปมหรือเปล่าบางครั้งเนี่ยมันเช็คมาจากสมมุติเราเนี่ยสมมติว่าคุณศรีวิไลส่งอีเมลให้เพื่อนทั้งบริษัท
อือฮึ
ซี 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 กันหลายๆคนมากอะ ซอฟต์แวร์บางตัวมันเข้าใจว่าเป็นสแปม
ค่ะ
ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องงาน เพราะมันดูจาก logic ของตัวอีเมลว่าเอ๊ะมันมี ซี ซี เยอะเนี่ยมี ซี ซี เป็นสิบคนเลยเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เมลงานปกติแต่บางคนก็ส่งเมลเป็นสิบเมลในเรื่องงานปกติ
อืม
ก็อาจจะทำให้ส่งเมลไปแล้วปลายทางไม่ได้รับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอันนึงอันนี้คุณศรีวิไลเจอเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอแล้วได้รับเมลที่เป็นสแปมมาเยอะมากเมลโฆษณาขายของ
โหเยอะมากไม่รู้ว่าได้กันมาจากไหน
ยังมีอยู่เยอะใช่ไหมทุกวันนี้
ค่ะยังมีอยู่ค่ะ
ครับเอ่อถ้าใครใช้ Hotmail อยู่ก็จะเจออยู่บ้าง
ค่ะ
อีเมลอาจจะเจอน้อยกว่านะส่วนตัวผมว่าอย่างนั้นนะ
อือฮึ ค่ะ
ขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมสแปมเนี่ย บางครั้งเวลาเราไปลงทะเบียนใช้ซอฟต์แวร์หรือใช้โปรแกรมอะไรบางอย่าง
ค่ะ
หรือสมัครใช้บริการบนอินเทอร์เน็ตแล้วเราเอาอีเมลนั้นไปลงทะเบียน
อ๋อ
นะครับก็อาจจะทำให้โอเคเจ้าของเว็บไซต์นั้นได้รับอีเมลเราแล้วก็จะมีอีเมลโฆษณาขายของปกติของเขามาอันนั้นเราอันนั้นผมรับได้
ค่ะ
เพราะมันเป็นความสนใจที่เราสนใจอยู่แล้ว
อือฮึ
เขาจะส่งเขาเรียกว่า newsletter ก็คือตัวข่าวสารเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเขาส่งมาให้เราอ่านเป็นระยะระยะเพื่อกระตุ้นให้เราซื้อของเขานั่นแหละ นะครับอย่างผมเนี่ยเวลาผมชอบเข้าไปเว็บต่างๆเว็บความรู้เกี่ยวกับ ไอ ที หรือเว็บเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์บางทีมันจะมีเขาเรียกว่าเว็บบอร์ด เว็บบอร์ดการจะเข้าไปอ่านได้หรือเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้บางครั้งเราต้องลงทะเบียนและสมัครด้วยถูกไหมครับ ซึ่งในการลงทะเบียนเว็บบอร์ดหรือเราจะไปขายของเว็บบอร์ดหรืออะไรพวกนี้เราก็ต้องใช้อีเมลในการเข้าไปลงทะเบียน พอเราเอาอีเมลของเราเข้าไปลงทะเบียนปุ๊บก็มีโอกาสที่จะเจอสแปมได้เหมือนกัน ก็เพราะว่าเขาเอาข้อมูลอีเมลของเราเนี่ยไป ลงไปอีเมลมาให้เราในการโฆษณาขายของมากมายก่ายกองหรือเขาอาจจะเอาอีเมลของเราไปขายก็ได้ซึ่งไม่ได้ผิดกฎอะไรเพราะเขาอาจจะเขียนอะไรตัว agreement ไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาสามารถใช้อีเมลเราในการส่งประชาสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ได้ ก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหาที่ที่เยอะนะครับเรื่องสแปมซึ่งหลายๆคนเนี่ยถึงขั้นเลิกใช้อีเมล account นั้นไปเลยทีเดียว สวัสดีครับ
พูดต่อไปเลยพี่ออส
ครับเอ่อเรื่องจากอีเมลตัวนี้อีเมลที่เป็นสแปมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะหลายคนก็เลิกใช้ไปเลยหรือบางคนถึงขั้นอีเมลแบตตัวอีเมลมาเยอะมากๆจนโทรศัพท์มือถือแบตหมดเลย นะครับพอโทรศัพท์มือถือแบตหมดเนี่ยก็เซ็งใช้อีเมลมาเยอะๆอย่างง่ายๆเลยพ่อผมอะครับ เอ่อไม่ได้รับอีเมลในมือถือนะครับ แต่รับ เอส เอ็ม เอส ในมือถือครับ พอรับ เอส เอ็ม เอส เยอะเข้ามากๆเนี่ยซึ่งจริงๆเขาก็ไม่ได้ไปเอาเบอร์มือถือไปลงทะเบียนกับระบบไหนใดๆทั้งสิ้น อยู่แล้วนะครับเพราะเขาไม่ค่อยได้ออกจากบ้านปรากฏว่ามี เอส เอ็ม เอส มาท่วมมือถือจนแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะมี เอส เอ็ม เอส โฆษณามาเยอะมากอันนี้เขาเรียกว่าสแปมเหมือนกัน นะครับซึ่งตัว เอส เอ็ม เอส เนี่ยจะก่อความรำคาญได้มากๆเพราะว่ามันเข้ากับโทรศัพท์มือถือของเราและยิ่งในยุคปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่จะใช้ในการเช็คอีเมลถูกไหมครับพอมีเมลมาเยอะๆก็จะเจอปัญหาเรื่องสแปมพอเจอสแปมสแปมเยอะๆเข้าเนี่ยก็บางทีพานทำให้เราหาอีเมลที่ใช้ทำงานไม่เจอ เพราะว่าตัวสแปมมันมาเยอะโฆษณามาเยอะผมก็เคยเจอนะบางทีลูกค้าส่งอีเมลมา เราก็โอเคเราไม่รู้ไงเราไปเห็นหัวแป๊บเดียวแล้วเราบางทีก็มันสแปมมันมาสิบอะแล้วของลูกค้าเราไปแทรกอยู่ตรงกลางอะ พอไปแทรกอยู่ตรงกลางปุ๊บเราก็ไม่เห็นเอ๊ะทำไมลูกค้าไม่ส่งอีเมลมาสักที แล้วก็ต้องมานั่งไล่ลบอีเมลสแปมสมมุติว่าวันหนึ่งเรารับส่งเมลประมาณ ถ้าคนปกติน่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมลมั้งในการทำงานนะ แต่ว่า พอเจอสแปมมาอีกห้าสิบเมลเนี่ยบางทีมามาเป็นร้อยก็ทำให้เราสับสนได้เหมือนกัน นะครับแล้วทำให้เกิดปัญหานี้จึงมีตัวทาง Gmail เนี่ยสำหรับผมใช้ Engine ของตัว Gmail ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีระบบป้องกันสแปมที่ค่อนข้างดีและค่อนข้างชัวร์ นะครับสามารถกรองได้ใกล้เคียง ที่สุดแล้วเท่าที่ผมลองใช้ดูนะครับ อีกอันนึงสำหรับปัญหายอดฮิตในการใช้เมลในองค์กรก็คือเมลเต็มเร็วครับ ตัวอีเมลเต็มเร็วเนี่ยเนื่องจากว่าปกติเนี่ยเอ่อเราจะมีเวลาเราเช่าอีเมล hosting นะครับสำหรับกรณีในองค์กรที่เช่า hosting ที่ราคาจะประหยัดหน่อยเป็นองค์กรขนาดเล็กและขนาดกลาง มีการใช้อีเมลในช่วงแรกที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก่อตั้งบริษัททำไมต้องไปเช่า mail server เยอะๆถูกไหม
ค่ะ
ปกติก็จะคือจะเช่าเมลขนาดเล็กๆเพราะว่าเป็นการก่อตั้งบริษัทก็ใช้ mail hosting ที่ราคาประหยัดหน่อยเพื่อจะได้เออพอใช้ได้ใช้เริ่มต้นไปเล็กๆน้อยๆว่าไปปรากฏว่า
อืม
มี space หรือมีพื้นที่อีเมลแค่ยี่สิบห้าเมก
มันน้อยไปใช่ไหม
สสมัยก่อนมันยี่สิบห้าเมกขนาดที่ Gmail ตอนนี้ให้เจ็ดเมกหรือสิบห้า สิบเจ็ดจิกหรือสิบห้าจิกกันแล้ว
ค่ะ
หน่วยมันต่างกันเยอะแล้วปรากฏว่าเราไปใช้อีเมลในช่วงแรกแล้วปรากฏว่ามี disk space น้อยหรือมีพื้นที่ในการเก็บอีเมลน้อยมากเนี่ยก็ทำให้อีเมลเต็มเราเร็วและเราต้องมานั่งลบอีเมลเก่าที่เราไม่ค่อยได้ใช้
อืม
ก็จริงๆแล้วควรจะเพิ่มนะกรณีถ้าจำเป็นจะจะเห็นได้ว่าสมัยก่อนเวลาเราทำงานเนี่ยจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ต้องมานั่งไล่ลบเมลเก่า
ค่ะ
เพราะว่ากลัวอีเมลเต็ม นี่เป็นปัญหายอดฮิตซึ่งจริงๆสมัยนี้เพิ่มเพิ่มตัวพื้นที่ในการเก็บข้อมูลอีเมลเนี่ยมัน
อืม
เงินมันไม่ได้เยอะแล้ว
ค่ะ
เพิ่มได้ก็เพิ่มนะครับผม
แต่ว่าอีเมลที่มันไม่จำเป็นก็ลบบ้างก็ดีนะคะ
<laughs> เออก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าใช้อีเมลลดลงนะ
ค่ะ
ยกเว้นเรื่องงานอ่ะยังผมยังจำเป็นต้องใช้
ต้องใช้อยู่ใช่ไหม
เพราะว่าหลายคนพยายามจะติดต่อผ่านไลน์แต่พอผ่านไลน์การสั่งงานมันจะบันทึกไว้ก็จริงแต่ว่ามันจะตามหายาก
ค่ะ อืม
เวลาทำงานจริงผมเลยมักนิยมให้รบกวนช่วยอีเมล confirm ไม่ว่าจะเป็นออเดอร์หรืออะไรก็แล้วแต่การค้นหามันจะดีกว่าไลน์ครับ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าใช้ไลน์มาเลยเดี๋ยวส่งไลน์มาเลยเดี๋ยวสั่งของเลยอะไรเงี้ยบอกขอโทษครับใช้อีเมลอะครับเพราะผมจะต้องส่งงานต่อผ่านแผนกต่างๆด้วย
อือฮึ
คือมันก๊อปไลน์ไปมันจะหลักฐานมันจะตามหายากจะค้นหาลำบากก็ใช้ยังผมยังใช้อีเมลอยู่ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับก็มีหลายๆท่านผมว่าหลายๆองค์กรที่ผมเคยเจออีกปัญหาหนึ่ง คือใช้โปรแกรม Outlook ครับ
อือฮึ
ท่านผู้ฟังหลายท่านผมเชื่อว่าใช้โปรแกรม Outlook อยู่แหละ
เอ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เว็บไซต์นะครับ
อ่า มันเป็นอีเมลก็คือมันถูกบังคับนะคุณออส
ครับ
ค่ะ
อ่าใช่ถูกบังคับโดยองค์กร
อ่า ใช่ถูกค่ะ
ว่าต้องใช้เมลโปรแกรม Outlook เท่านั้นในการรับส่งอีเมลภายในองค์กรปรากฏว่ามีหลายครั้ง
Outlook อ่า ถูกต้อง ใช่ค่ะค่ะ
ที่ใช้ Outlook แล้วมันส่งไม่ได้
มันส่งไม่ไป เอออันนี้มันเกิดจากอะไรคะ
มันส่งไม่ไป แล้วในองค์กรนะในองค์กรเนี่ยปรากฏว่าตัว mail server เขามีบริการเว็บเขาเรียกว่า webmail ด้วย
อ่าฮะ
เอ่อผมจะใช้วิธีเช็คอย่างนี้ในบางครั้งเนี่ยเอ่อใช้โปรแกรม Outlook ส่งไม่ออกใช่ไหมมันอาจจะเกิดจากโปรแกรม
ค่ะ
Outlook เองก็ได้
อืม
หรืออาจจะเกิดปัญหาจาก mail server ก็ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ผมจะแก้ปัญหาง่ายๆเลยคือเข้าไปใช้ที่ webmail ของตัวระบบของบริษัท
อ่าฮะ
แล้วก็ส่งตรงๆเลยส่งจากเซิร์ฟเวอร์โดยตรงเลยคือคือเข้า webmail มันจะมีลิงก์อยู่ของแต่ละองค์กรเขาจะมีของเขาอยู่นะครับแล้วก็คือสามารถส่งผ่าน webmail ได้เลยซึ่ง
อืม
ไอ้ส่งผ่าน webmail เนี่ยมักจะตรงกว่าที่จะใช้ Outlook เพราะ Outlook มันเหมือนเป็นโปรแกรมอยู่ในเครื่องเรา
ค่ะ
และต้องเชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ซึ่งการเชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์เนี่ยค่อนข้างบางทีมันอาจจะเกิดปัญหาเพราะว่าการจราจรทางอินเทอร์เน็ตหรือตัวเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะบีบมากในองค์กรที่มีการใช้งานเยอะๆบางครั้งทำให้
อือฮึ
Outlook ส่งไม่ออก
อ๋อ
บางครั้งอาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองใช้ webmail เนี่ยก็อาจจะใช้ส่งออกได้
ค่ะ
เพราะว่า webmail เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นเซิร์ฟเวอร์โดยตรงแล้วส่งออกไปได้เลยนะครับ
อืม
นะครับก็ประมาณนี้อีกอันหนึ่งคือ login เข้าเมลไม่ได้อันนี้ต้องถามทางแอดมินนะครับแล้วก็มีส่งเมลแล้วติดสแปมอันนี้เป็นปัญหาที่ผมปวดหัวอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อหลายบริษัทครับเช่าอีเมล hosting
นี่คือเมลของเราใช่ไหมเมลส่งออกติดสแปมเหรอ
เออเราส่งออกไปแล้วอ่ะ
แล้วไปอ๋อระหว่างทางค่ะ
แล้ว เราส่งออกไปสมมุติว่าส่งออกอีเมลไปสองคน
อ่าฮะ
คนหนึ่งส่งไป Hotmail อีกคนหนึ่งเราส่งไป Gmail
อ่าฮะ
อีเมลฉบับเดียวกันจากบริษัทของเรา ปรากฏว่าเจ้าหนึ่งได้รับ
อีกเจ้าหนึ่งไม่ได้อ๋อไม่ถึง
อีกเจ้าหนึ่งไม่ได้รับ เคยเจอปัญหานี้ใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะว่าวิธีการคิดหรือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการเช็คว่าสแปมเป็นสแปมหรือเปล่าหรือเป็นเมลขยะหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
แต่ละเจ้าไม่เหมือนกัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าอีเมลเซิร์ฟเวอร์ของเราที่เราเช่าอยู่ไม่ได้มาตรฐานพอไม่ได้เป็นระดับโลกนะ
ค่ะ
มันก็จะถูกติดแบ็คลิสต์ Hotmail เนี่ยจะเจอบ่อยมาก
อืม
คำว่าแบ็คลิสต์ก็คือทำให้ส่งเมลออกไม่ได้เพราะจริงๆแล้วมันอาจจะมีคนอื่นที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เมลเซิร์ฟเวอร์ของเราติดแบ็คลิสต์ก็ได้นะ
ค่ะ
ก็อาจจะใช้สมมุติว่าคุณศรีวิไลทำบริษัทอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปเช่าอีเมล hosting อยู่อีกบริษัทหนึ่ง แล้วบริษัทนั้นไปให้บริการหลายบริษัทมากให้บริการอีกห้าสิบบริษัทอีเมลเซิร์ฟเวอร์
อืม อืม
แล้วปรากฏว่ามันมีบริษัทอื่น ที่ส่งเมลภายใต้เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ส่งขยะมาหรือติดไวรัสอะไรก็แล้วแต่แล้วทำให้เมลเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ติดไวรัส
อืม
พอติดไวรัสปุ๊บก็ติดแบ็คลิสต์ของทางพวกผู้ให้บริการอีเมล
ค่ะ
เพราะเราพลอยซวยไปด้วยครับขอโทษที่ใช้คำนี้
<laughs>
มันจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราไม่ได้เป็นสาเหตุเลยแต่ว่าเราไปใช้ร่วมกับเขาไง
อ่าฮะ
แล้วคนอื่นมันใช้มาแล้วก็ติดแบ็คลิสต์แล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดเดือดร้อนไปด้วย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
นะครับซึ่งการส่งไปแล้วได้รับเป็นคนได้รับมั่งไม่ได้รับมั่งเป็นปัญหาที่แก้ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าโอเคสุดท้ายแล้วการมาใช้
อืม
อินเทอร์เน็ตในองค์กรเนี่ยปัญหาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
การเพราะฉะนั้นจะมีเลือกการเลือกใช้อีเมล hosting ที่นิยมในบ้านเราจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า แบบ แบบที่หนึ่งที่องค์กรใหญ่เขาทำกันคือตั้ง mail server เองครับ
อ๋อ
ไม่ไปเกือกกลัวกับใครทั้งสิ้น
ค่ะ
ใช้ mail server ตัวนี้ใช้เป็นของฉันคนเดียว
ห้ามคนอื่นใช้
แบบนี้ดีครับ
ค่ะ
แต่ต้องใช้วิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญ เพราะมันจะมีต้องมีการไปลงทะเบียน mail server ในเซิร์ฟเวอร์ระดับโลกด้วย และต้องมีการเอา
อืม
mail server ของเราเนี่ยไปลงทะเบียนกับ Hotmail Gmail Yahoo อะไรก็แล้วแต่ มันจะมีเทคนิคที่ค่อนข้างจะ advance มาก
ค่ะ
ซึ่งจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมากๆในการทำ mail server ตัวนี้
โอ้
แล้วต้องลงทุนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ ลงทุนซอฟต์แวร์นี่ค่อนข้างจะสูงมาก แต่ถ้าเป็นองค์กรใหญ่ถือว่าคุ้มค่า เพราะบริหารจัดการเองได้ทั้งหมด
อืมชุดใหญ่นี่คือเยอะเลยใช่ไหมคะ
เป็นถ้าถ้าถ้าคนถ้าคนเยอะๆพอคุ้มเนี่ย ลงทุนหลักแสนเริ่มต้นหลักหลายหมื่นอะ
ค่ะ
เล็กๆก็เริ่มต้นหลักหลายหมื่น แต่ว่าช่างวิศวกรที่เอามาทำให้เนี่ยค่าตัวค่อนข้างแพง
อือหือ
ตั้ง mail server ตัวตั้งอ่ะไม่ยากหรอกครับ
ค่ะ
แค่ลง Windows ลงซอฟต์แวร์ก็ลงได้
อ่าฮะ
แต่การเซตค่าให้ mail server ของเราไปลงทะเบียนตาม ตัวอีเมลเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยให้ทุกคนให้ทุกคนทั้งโลกรู้ว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เป็น mail server ที่ถูกต้องนะ ไม่ใช่เป็นสแปมนะอันนี้
อันนี้คือต้องใช้บริษัทผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
ใช่ครับ
ที่เขาให้บริการ mail server อยู่
ใช่องค์กรใหญ่เลยแนะนำ
อื
choice นี้เลย
มค่ะ
อีกอันหนึ่งคือเช่าบริการ mail hosting ที่เป็นบริษัทที่ให้บริการ hosting เว็บไซต์ อันนี้ทั่วๆไปราคาจะถูกสุด
ค่ะ อ่าฮะอย่างเช่นอย่างอย่างเช่นจากไหนบ้างคะ
ปีละสัก ปีละสามสี่พันลอง search ดูครับคำว่า web hosting มีผู้ให้บริการเยอะแยะมาก
ค่ะ อ๋อมีเยอะเลยใช่ไหมคะค่ะ
ซึ่ง อันนี้พื้นที่จะน้อยๆ เหมาะสำหรับองค์กรขนาดเล็กที่เริ่มต้น
อ๋อ
ราคาจะถูกมากและเริ่มต้นง่ายๆ ยังไม่ซีเรียสเรื่องการรับส่งเมลเท่าไหร่ในช่วงแรก
ค่ะ
ก็ลองใช้แบบนี้ดูแบบผู้ให้บริการ web hosting ซึ่งหลายคนทำเว็บไซต์รู้อยู่แล้วว่าทำเว็บไซต์ แต่ไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะเขาจะมีบริการให้อีเมล สามารถใช้อีเมลได้อยู่แล้วห้า account สิบ account อะไรก็แล้วแต่เริ่มต้นก็ใช้ได้
อืม search หาจาก Google ได้เลยนะคะบริษัท
ใช่ครับ อีกอีกอันหนึ่งคือเช่า
ค่ะ
mail server กับผู้ให้บริการ Internet Service Provider
อ่าฮะ
ก็คือพวก ซี เอส Loginfo iNet บริษัทเอ่อ True อะไรพวกนี้ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการ ตัว mail server ซึ่งราคาจะแพงขึ้น
ค่ะ
แพงกว่าแบบเมื่อกี้นี้ ซึ่ง แบบนี้ก็ค่อนข้างดี แต่ก็มีโอกาสติดได้เหมือนกัน อันนี้คือเราไปเช่าใช้เซิร์ฟเวอร์ที่มีผู้เชี่ยวชาญดูแลให้เราอยู่แล้ว
อือฮึ
ระดับหนึ่ง และสุดท้ายอีกอันหนึ่งอันนี้คือเป็นการใช้อีเมลที่ดีที่สุดในปัจจุบัน
ค่ะ
แต่ราคาแพงหน่อยนะ
อ่าฮะ
ก็คือการใช้เช่าระบบ Cloud Mail Hosting ตัว Cloud Mail Hosting ก็คือโดยปกติเราจะใช้ Gmail ถูกไหมครับ
ค่ะ
Gmail นี่ใช้ในนามบุคคลของเรา อย่างเช่นเกรียงไกร at gmail dot com สมมุติ
อือฮึ
แต่ถ้าเราอยากจะใช้ภายใต้ชื่อของเราโดยใช้เซิร์ฟเวอร์ของทาง Gmail เนี่ย มันมีบริการแบบนี้เขาเรียกว่า Google App for Work for Business
ค่ะ
Google for Business หรือ Google for Work ก็แล้วแต่มันจะเป็นชื่ออยู่เป็น Google App ซึ่งเราเสียค่าบริการหนึ่ง user ที่ประมาณห้าสิบเหรียญ
อ๋อ
แบบนี้ดีที่สุดเพราะเหมือนใช้ Google ในการส่งอีเมลเลยโดยภายใต้ชื่อเว็บไซต์ของเรา
ค่ะ
ซึ่งผู้ให้บริการ Cloud Mail Hosting แบบนี้ก็มักจะเป็นรายใหญ่ๆของโลกครับ
อืม
อย่างแรกเลยคือ Google มี Google App for Business ถูกไหมครับอันนี้ลองไปหาข้อดูข้อมูลดูได้อีกอันหนึ่งคือ
ค่ะ
Office สามหกห้า ของทาง Microsoft
อ่าฮะ
ก็จะใช้ระบบรูปแบบเดียวกับ Hotmail หรือ Outlook ที่เราคุ้นชินกันตัวเว็บไซต์
ค่ะ
outlook dot com อะครับ
อืม
อ่าแต่ว่าสามารถรับส่งเมลภายใต้ชื่ออีเมลของเราได้เป็น at บริษัท เอ บี ซี ดอท คอม ได้เลย
ค่ะ
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ Zoho Mail ก็มี Yahoo ที่หลายคนก็ใช้เมลของ Yahoo ก็มีให้บริการ for Business อย่างนี้เหมือนกันซึ่งเท่าที่ผมลองใช้หมดแล้วเนี่ยไอแบบหลังเนี่ยดีที่สุดราคาจะอยู่ปานกลางเพราะว่าเป็นจ่ายรายปี
อ๋อ
นะครับซึ่ง user เฉลี่ยประมาณห้าสิบเหรียญต่อปีก็ง่ายๆว่า user หนึ่งประมาณพัน
พันกว่าบาท
พัน พันหกพันเจ็ด
ค่ะอืม
นะครับก็ลองหาข้อมูลดูนี่คือการใช้อีเมลเซิร์ฟเวอร์ภายในองค์กรไม่ว่าจะขนาดเล็กขนาดกลางก็ลองฟังแล้วไปเป็นข้อมูลดูครับผม
ค่ะสำหรับใช้ในองค์กรของตัวเองนะคะจะได้ไม่เป็นปัญหายอดฮิต
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ขององค์กรแต่ละองค์กร
อี อีเมลฉบับหนึ่งสำหรับบางคนเงินหายไปเป็นล้านนะครับ
โอ้โห
แล้วผมเคยเจอแบบนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็
เชื่อ ค่ะ
สะเทือนใจสุดๆสมมุติว่ากำลัง auction กันเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะส่งไป พี โอ กันเงี้ยและ พี โอ error อ่ะ
อ่าฮะ
คิดดูว่าเงินหายไปขนาดไหนอะครับ แค่อีเมลฉบับเดียวไออีเมลเล่นเนี่ยมันไม่เคยเจ๊งอะครับ
อืม ค่ะค่ะ
มันจะมักจะมาเจ๊งตอนอีเมลทำงานนี่แหละ
นั่นแหละ
นะครับก็ลองดูส่วนใหญ่ผมจะมีให้เลือกสอง
โอ้น่าเสียดาย
choice ถ้าจะแนะนำก็คือเลือกบริการทาง Google หรือ Office สามหกห้า อะไรก็แล้วแต่ว่าไปอีกอันหนึ่งก็คือบริษัทผู้ให้บริการ Mail Server ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Mail Server โดยตรง
ค่ะ
ก็อันเนี้ยค่อนข้างชัวร์และดีที่สุดในปัจจุบันครับผม
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณออสค่ะ
ได้ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณออสเกรียงไกรรัชตามุขยนันท์นะคะวันนี้ใครที่เออเนี่ยวิธีแก้นะคะหรือว่าปัญหาที่เราเจอเจออยู่เนี่ยตรงกันเลยกับที่คุณออสนำมาบอกท่านผู้ฟังนะคะก็ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลในเว็บไซต์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเช่า mail server กับบริษัทผู้ให้บริการนะคะก็คือต้องเป็นบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต Service Provider โดยตรงก็จะมีรายละเอียดอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะคะน่าสนใจทีเดียวค่ะ